ครับก็สวัสดีนะครับท่านที่เข้ามาชมนะครับ วันนี้ก็ให้ดูนะครับ จะมาให้ดูงานติดตั้งกล้องติดรถยนต์ใน Mazda CX ห้า นะครับ อันนี้เป็นตัว ปี สองพันยี่สิบ นะครับผม <coughs> ก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องเสียบช่องบุหรี่นะครับอ่า ช่องบุหรี่ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ กับ กับอยู่ในแกะนี้นะครับผมอ่าอันนี้เราไม่ต้องเสียบนะครับ อันนี้ก็ <coughs> เดินสายเข้าระบบเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องเสียบช่องบุหรี่นะครับผมอ่านั้นเป็นกล้องหลังนะครับ นี่เป็นกล้องหน้าหลังนะครับ กล้องเป็นระบบ capacitor capacitor นะครับ ก็ไม่ อ่าจะทนร้อนนะครับอ่าทนร้อนแล้วก็ไม่ไม่มีแบตข้างในนะครับ ไม่มีแบตไม่บวมนะครับ ทนร้อนนะครับผม การทำงานก็ง่ายเลยครับ สมมุติ อ่าสตาร์ทรถปุ๊บนี่
ห้า สามสองเก้าสองสองสอง
นี่นะครับ
สาขาเสนา ศูนย์สาม
อ่าผมกด สตาร์ทเครื่องมาปุ๊บนะครับ ก็ กล้องทำงานอัตโนมัตินะครับผมอ่าอันนี้ก็ เดินสายเรียบร้อยนะครับ มาไม่มีสายให้เกะกะนะครับผมช่องบุหรี่ก็สามารถทำงานได้ตามปกตินะครับอ่าเดี๋ยวผมเสียบให้ดูนะครับ นี่นะครับอ่าช่องบุหรี่สามารถทำงานได้ตามปกติครับ นะครับผมแล้วก็อ่ะการใช้งานยังไงอ่าการใช้งานก็ง่ายเลยครับ ก็ เอามือถือขึ้นมานะครับ แล้วก็เปิด Wi-Fi ก่อน สักครู่นะครับอ่าผมเปิด Wi-Fi แล้ว ตอนนี้ password หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ครับ แล้วก็เชื่อมต่อ อ่า ก็จะใส่แค่เชื่อมต่อแค่ครั้งแรกนะครับ แล้วก็ เข้าไปที่ แอป Azdome นะครับ AZDome นะครับผมอ่าให้ดูนะครับ แล้วก็ Add device ครับ อ่ากล้องก็จะบอกว่า Connect เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเห็นเป็นกล้องหน้านะครับผม กดสลับดูนะครับ เป็นกล้องหลังครับผม อ่า นี่นะครับ เราก็สามารถสลับแล้วก็ดาวน์โหลดคลิปย้อนหลังได้นะครับ อ่า ดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ อันนี้เป็นระบบ Wi-Fi ห้าจี นะครับผม มีสอง สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์กับ ห้าจี นะครับ ก็ โหลดไฟล์รวดเร็วนะครับผม อ่า โหลดไฟล์รวดเร็ว อ่า สักครู่นะครับ โห มือสั่นเกิน อ่า นี่นะครับ F คือกล้องหน้า R คือกล้องหลังนะครับ ก็เราสามารถเลือกได้นะครับผม เลือกดาวน์โหลดมาได้นะครับ อ่า กดดูก่อนก็ได้นะครับ อ่า นี่ครับ ก็จะสามารถกดดาวน์โหลดตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ การตั้งค่าก็สามารถตั้งค่าผ่าน Wi-Fi ได้ง่ายเลยครับ นี่นะครับ ปึ๊บนะครับผมสามารถตั้งค่า แล้วก็สามารถเพิ่มฟังก์ชันนะครับ ใช้อุปกรณ์เสริมเป็น Parking Mode ได้นะครับ ขณะดับรถอยู่จอดรถอยู่ก็สามารถทำงานให้กล้องบันทึกทำงานได้ตามปกตินะครับ โอเคครับ ก็สนใจติดตั้งก็ติดต่อมาได้นะครับที่ Facebook Adisak Nakdilok นะครับ ไลน์ ไอ ดี อดิศักดิ์ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับอ่าอันนี้ก็ติดตั้งใน Mazda CX ห้า นะครับผมก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับอ่าขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะครับ รับติดตั้งนะครับผม สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับที่ Facebook Adisak Nakdilok นะครับ ไลน์ ไอ ดี อดิศักดิ์ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ หรือ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สอง แปด สอง สอง ห้า ศูนย์ นะครับ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สอง แปด สอง สอง ห้า ศูนย์ นะครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับ สวัสดีครับ